สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ พระหลวงปู่โต๊ะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ รุ่นแรกครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ ตามประวัติในหนังสือผาสุรธรรมนะครับ ท่านบอกว่าท่านสร้างไว้สิบเอ็ดเหรียญครับ ผมเก็บไว้สองเหรียญครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ความคมชัดลึกของเมตตานี่ครับ ท่านต้องดูนะครับ เนื้อทองคำนะครับ องค์นี้ครับ เป็นโค้ดเดียวครับ ดูครับ โค้ดจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับ โค้ดต้องเป็นโค้ดดอกบัวนะ ไอ้ดอกดอกกุหลาบนะครับ คล้ายๆดอกกุหลาบครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ องค์นี้ครับ ครับ เนื้อทองคำครับ ครับ ทองคำแท้ครับ พิสูจน์มาแล้วครับ ผ่านการตรวจสอบมาแล้วครับ เป็นทองคำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็น เป็นทองคำครับ มีส่วนผสมอย่างอื่นบ้างเล็กน้อยครับ ทองคำไม่เป็นร้อย ไม่เต็มร้อยหรอกครับ ก็ประมาณแปดเก้าสิบ เก้าสิบหรอกครับ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าจะมัน มันไม่แข็งครับ ถ้าเป็นทองคำล้วนๆแท้ๆมัน มันจะอ่อนนะครับ มันปั๊มเหรียญจะไม่ชัดอย่างนี้นะครับ ดูครับ ดูและชมครับ เมตตานี่ต้องดูนะครับ ต้องลึกนะครับ ดูครับ ยันต่างๆนี่ครับ ครับ หูเหรียญนี่ก็ต้องดูนะครับ เป็นกลีบดอกไม้ครับ ดูครับ ยันครับ ต้องคมชัดลึกอย่างนี้ครับ ความคมชัดครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พิจารณาด้วยครับ ขออภัยครับ เหรียญปั๊มครับ เหรียญแรกครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ ชมอย่างเข้าใจนะครับ ใบหน้าก็ต้องคมชัดลึกนะครับ นะครับ ดูทุกสิ่งทุกอย่างครับ ดูไปด้วยกันครับ ตามองค์พระนี่ครับ เขาจะมีเส้นขนเล็กน้อยนะครับ ครับ เส้นของเส้นปั๊มนะครับ ที่ปั๊มกระแทกลงไปแล้วเกิดปฏิกิริยาครับ นี่ครับ โบตัวนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ ครับ โค้ดตัวนี้ครับ เป็นโค้ดดอกกุหลาบครับ ครับ ดูครับ ของเลียนแบบก็ทำได้ดีนะครับ แต่เหรียญมันเบลอครับ เหรียญมันตื้นกว่านี้ครับ ไม่ลึกอย่างนี้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ทุกอย่างต้องให้คมชัดลึกครับ เนื้อติ่งเกินตรงนี้ข้างล่างนี้ครับ ใต้ฐานม้านั่งก็ต้องมีนะครับ ครับ หน้าคมชัดลึกครับ หูตาปากจมูกเม็ดตานี่ครับจะลึกหน่อยนะครับ ของเลียนแบบก็เดินเคยโดนมาครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำเหรียญเงินให้ท่านดูนะครับ ให้ชมเหรียญทองคำนี้ไปก่อนครับ ครับเหรียญทองคำนี่ ตามประวัติของหนังสือเล่มพาสุรธรรมนะครับ เขาบอกว่าสร้างสิบเอ็ดเหรียญนะครับ ครับ ครับ เนื้อเงินร้อยยี่สิบเหรียญครับ ครับ แล้วก็เนื้อนวะกระไหลทองนั่นก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ ทองแดงรมดำนะครับ สามพันห้าร้อย ครับตามประวัติของหนังสือนะครับ ผมพูดตามประวัติของหนังสือนะครับ ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับ ผมเป็นแต่เป็นนักสะสมตัวจริงเท่านั้นแหละครับ สะสมก็ต้องศึกษาด้วยครับ ความคมชัดลึกของใบหน้าเราต้องดูนะครับ จมูกนี้ของแกเขาจะบี้ๆกว่านี้นะครับ ครับ ไม่เด่นครับเม็ดตานี่ก็ตื้นเล็กน้อยครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญเงินที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ กับเหรียญแท้กับเหรียญเก๊เดี๋ยวผมจะถ่ายทำเป็นคู่ให้ท่านดูครับ ให้ท่านพิจารณาเองครับ ได้พิจารณาอย่าง จากของจริงครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ เหรียญผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านดูนะครับ ท่านครับรอยปั๊มเหรียญต่างๆครับเส้นรัศมีต่างๆก็ต้องมีนะครับ เส้นรัศมีครับต้องมีครับ ครับ ที่ทื่อกระด้างไม่ได้นะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับคราบน้ำทองนะครับ ครับมันเปลี่ยนปฏิกิริยาครับ ตามซอกนี้ครับ ครับไม่รู้ครับเป็นวิทยาศาสตร์อะไรก็เราไม่ทราบได้นะครับ มันต้องเป็นผิวอย่างนี้เท่านั้นครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับความคมชัดลึกครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ ผมถ่ายใกล้ๆกล้องให้ท่านดูครับให้ท่านชมครับ ท่านที่เขาเป็นจริงๆเขาจะได้พิจารณาได้ครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ครับเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนครับ ครับตัวหนังสือนี่ก็ต้องชัดนะครับ รายละเอียดตัวหนังสือก็จะเป็นขนเล็กน้อยครับ เป็นขนเป็นจุดๆครับดูครับชูให้ชมครับ ถ้าอย่างนี้นะแท้แน่นอนครับนี่ครับใบหน้าอย่างนี้นะครับ ผมถ่ายท่านให้ชัดๆเลยครับ ให้ท่านดูได้พิจารณาครับ คนที่เขาเป็นจริงเขามีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับ ตัวหนังสือต้องไม่บี้ไม่แบนนะครับต้องไม่บวมเบอร์นะครับดูครับต้องคมชัดลึกนะครับ ครับ ปีหนึ่งศูนย์มาถึงนี้ก็ห้าสิบหกปีแล้วครับ ครับสองพันห้าร้อยสิบมาถึงปัจจุบัน ห้าสิบหกปีแล้วครับดูและชมอย่างเข้าใจครับผมจะหมุนให้ท่านดูครับรอบข้างเลยครับ นี่ครับองค์นี้เป็นเนื้อทองคำครับ ตามประวัติในหนังสืออัมพาสุรธรรมนะครับ ครับเด็กโค้ดตัวนี้จะมีความสำคัญนะครับ ต้องต้องดูนะครับ ของเก๊เขาจะตื้นกว่านี้เล็กน้อยครับ ของเลียนแบบครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เม็ดตาตรงนี้นะครับ ในเม็ดตานี่เขาจะลึกลงไปนะครับ ลึกกว่าครับ ลึกกว่าเป็นปกติเล็กน้อยครับ ดูนะครับ จะเก็บข้างต่างๆนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ เพราะพระนี่เป็นหลักเป็นหลักล้านนะครับ ครับ พระนี่มันเป็นเนื้อทองคำครับ ครับ ทองคำไม่ถึงบาทนะครับ ประมาณสิบกว่ากรัมนะครับ เท่าไหร่นั้นก็ต้องไปชั่งดูครับ เป็นเหรียญทองคำแท้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมไม่ได้โกหกครับ ผมไม่มุสาเด็ดขาดครับ การมุสาเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ ครับ ชมครับ ชมครับ ยันนี้ต้องชัดนะครับ ตัวหนังสือต้องชัดทุกตัวนะครับ คมชัดลึก หน้าตาต้องอย่างนี้นะครับ ชัด ชัดไหมครับ ท่านดูชัดไหมอย่างที่ผมเข้าใจไหม ท่านเข้าใจตามด้วยเหตุเหตุผลด้วยกันไปด้วยกันด้วยได้ด้วยกันได้หรือไม่ ไปด้วยกันได้หรือไม่ ท่านลองพิจารณาครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองคำครับ ครับ เหรียญเงินผมก็เก็บไว้หลายเหรียญนะครับ ท่านผู้ชมอยากแบ่งปันก็เชิญนะครับนะว่าก็มีครับ ทองแดงรมรำเยอะเลยครับ หลายร้อยครับ เป็นร้อยครับ เก็บไว้ครับสมัยก่อนไม่แพงครับ ครับ เขียนหลักเหรียญแค่หลักพันหลักหมื่นต้นๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ดูครับ เม็ดตานี่ต้องดูให้ดีนะครับ เขาจะลึกนะครับ ของเก๊เขาจะเบลอนะครับ ครับ จมูกนี่เหมือนกันครับ ของเก๊เขาจะบี้ๆนิดหน่อยครับ ของจริงๆเขาจะนูนเด่นอยู่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับจำให้แม่นๆนะครับ โค้ดตัวนี้ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ เหรียญทองคำนี่ผมจะทำอยู่ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ฟังและชมไปด้วยกันครับ พระท่านสร้างเยอะนะครับ เหรียญทองคำนี่สร้างสิบเอ็ดเหรียญครับ มีเนื้อนาคบ้างครับ แต่ไม่รู้ทราบจำนวนที่ชัดเจนเราก็ไม่ทราบได้นะครับ เพราะเราดูตามหนังสือตามประวัติที่ สมเด็จพระสังฆราชให้ลูกศิษย์ลูกหาเขียนไว้ครับ ครับ ครับ เขาก็เขียนไว้อย่างนั้นครับ จะเป็นความจริงหรืออย่างไรอย่างท่านต้องไปพิจารณาและพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ครับ ถ้าเหรียญอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ เห็นไหมครับ ความคมชัดครับ เหรียญทองคำครับ ครับ เหรียญทองคำครับ ดูครับความชัดลึก คมชัดลึกเท่านั้นแหละครับ ที่จะเป็นเหรียญแท้ครับ ตัวหนังสือเส้นต่างๆ รัศมีเส้นต่างๆ ท่านต้องดูด้วยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เหรียญปั๊มนะครับ เขาจะมีเงานะครับ ท่านดูดีๆนะครับ เงาแต่มันไม่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันต้องเป็นอย่างนี้ครับเงาครับปั๊มหน้าหลังเขาหากันแล้วมันเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้ครับแถวนี้จะมีเส้นรัศมีนะครับ แล้วหลุมตรงเนี้ย จุดตรงนี้ที่เป็นหลุมนี่ครับ ท่านต้องดูนะครับเป็นบ่อตรงนี้ ต้องดูให้ดีๆนะครับของเก๊เขาจะตื้นกว่านี้นะครับ เส้นรัศมีเขาจะไม่มีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับวัดประดู่ฉิมพลีครับ ทนฝั่งธนครับ สองพันห้าร้อยสิบ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับอายุแปดสิบครบแปดสิบปีพศสองพันห้าร้อยสิบครับ ครับดูและชมครับนี่แปดสิบปีของท่านครับ สองพันห้าร้อยสิบ ครับรุ่นแรกครับเป็นเหรียญรุ่นแรกครับ ท่านดูดิครับ ท่านต้องเรียนรู้เหรียญเนี่ยท่านต้องมีแสงให้มันพอนะครับ ท่านต้องแวบๆนะครับบางทีเหรียญบางรุ่นนะบางบางรุ่นนะพูดเฉพาะบางรุ่นนะแต่รุ่นนี้ก็เห็นน้อยครับ ครับมันจะมีเงาสะท้อนครับ ครับดูครับ พิจารณาอย่างครับอย่างนี้ถึงจะแท้ครับ ชมครับตามหนังสือต่างๆเนี่ยในเส้นตัวหนังสือนี่ครับเขาจะมีเส้นนะครับ อยู่ในซอกนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับหลุมนี้ก็สำคัญนะครับธรรมชาติเหรียญการปั๊มเนี่ยท่านต้องดูให้ออกนะครับ ครับ การปั๊มเหรียญท่านต้องดูให้ออกนะครับวิธีปั๊มเป็นยังไงมันนี่รัศมีรอยรอบ โดยรอบองค์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับคมชัดลึกครับ ชมฟังไปด้วยกันชมไปด้วยกัน พิจารณาด้วยกันครับช่วยกันครับ พิจารณาครับ สังคมพระมันก็ไม่ไม่ปกตินะครับไม่ธรรมดานะครับ ท่านต้องชมอย่างมีสติครับ ครับเส้นเส้นต่างๆเนี่ยมีนะครับในซอกเนี่ยครับ เส้นเส้นตามตัวหนังสือนี่ครับเขาจะมีนะครับ ถ้าไม่มีท่านคิดได้เลยครับว่าเป็นเหรียญก๊อปหรือไม่ ความคมชัดลึกต่างๆครับนี่ครับคือเหรียญทองคำครับ ครับเหรียญรุ่นแรกครับ ครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับดูครับหูเหรียญก็ต้องดูองค์เป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ครับ ไอ้ขอบเหรียญไม่ต้องไปดูมากหรอกครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูครับ มันเป็นทำเขาของเขาทำตำหนิเอาไว้หรือเปล่าหรอครับ ถ้าเขาส่องตรงนั้นมีเขาก็เป็นเหรียญแท้ครับถ้าหน้าหลังมันแท้มันก็แท้ที่หน้าหลังครับไม่ได้แท้ที่ขอบเหรียญนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับขอบเหรียญนี่ถ้ามันไม่คมเขาก็ต้องแต่งใหม่ครับ แต่ชุดแรกๆมันก็ต้องเป็นไปในทางเดียวกันครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ไปเจาะจงด่าใครว่าใครนะครับ ใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับ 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 ครับคิดดีทำดีใจก็เป็นสุขแล้วครับ ครับเอาความจริงมาพูดมันก็มีความสุขแล้วครับ คนพูดความจริงเนี่ยมันสิบปีมันก็พูดอยู่คำเดิมแล้วครับ แต่คุณที่พูดโกหกเนี่ยมันก็จำของมันไม่ได้ครับ วันหนึ่งก็เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งวันหนึ่งก็เปลี่ยนไปอย่างครับท่านฟังอย่างมีสตินะครับ ฟังอย่างมีสตินะครับชมอย่างเข้าใจนะครับ เรียนรู้อย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ นี่ครับ ถ่ายทุกมิติเหรียญให้ดูครับ ความคมชัดลึกเท่านั้นแหละเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เงาครับ เล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับ บริเวณฐานครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นรัศมีนะครับ แต่อันนี้จะเป็นรัศมีนะครับ ท่านจะต้องแสงทะยองหาทะแยงหาแสงนะครับ ทะแยงหาแสงดีๆในที่แค่กล้องใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ดีๆหน่อยนะครับ จะเห็นครับแวบไปแวบมาจะเห็นรัศมีครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ลืมบอกตรงนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ท่านชมให้ดีๆนะครับ เพราะเหรียญนี้มันมีหลายฝีมือหลากหลายฝีมือนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ครับชมด้านข้างนะครับ ครับ ขอบเหรียญจะตรงไหนครับ ท่านจะเอาตรงไหนครับ เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ใกล้ๆโบนี่ครับ เอาตรงนี้ก็ได้ครับ ท่านเลือกเอาเลยครับ ครับ ครับ เหรียญทองคำนะครับ มันก็ต้องเหมือนกันนะครับ ตัดที่แรกมันยังไม่ ไม่สึกไม่ก่อนหรอกครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ จะเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ตรงนี้ครับ มันจะเหมือนกันหรือไม่ล่ะครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับ มันต้องมีเหมือนกันนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ชมครับ ฟังด้วยกันครับ ทำความรู้ไปด้วยกันครับ ศึกษาเรียนรู้ก่อนเจ้าซื้อนะครับ พระแพงๆซื้อไปถามมันก็สร้างวัฒกรรมครับ ไม่ใช่ ดูแล้วตอนตัดไม่ใช่ ตรงนั้นไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ มันใช่คืออะไร มันแสดงออกได้ไหมล่ะครับ เขาแสดงออกได้ไหม ใช่ตรงไหนเอามาให้เราดูหน่อย แต่ของผมนี่ ถ้าผมบอกว่า คุณไม่ต้องมาถามผมว่าแท้ไม่แท้นะครับ ถ้าคุณมีตรงกับผมมี ผมก็ยื่นให้ท่านดูเองครับ ให้ท่านพิจารณาของท่านเองครับ ครับ ผมจะไม่ไปว่าพระใครหรอกครับ ครับ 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 ไม่ใช่แท้องค์เดียวนะครับ ครับ พระรุ่นแรกนี่ครับ เหรียญเงินเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ของใครก็แท้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูนะครับ คลิปต่อไปเราจะถ่ายถ่ายทำให้ดูครับ นี่ครับ พระผมหนังสือตรงหนังสือเล่มพาสุรธรรมนะครับ ท่านพระสมเด็จพระสังฆราชสั่งให้ลูกศิษย์ทำเพื่อพิเกียรติคุณหลวงปู่โต๊ะครับ ร้อยแปดปีครับ กรุงเทพมหานครครับ ครับ หนังสือพาสุรธรรมครับ ผมลงไปในอยู่ใน YouTube แล้วครับ ท่านไปเปิดหาอ่านนะครับ พระผมจะตรงกับหนังสือเป๊ะเลยครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เหมือนร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ พิจารณาอย่างละเอียดนะครับ เหรียญนี้เหรียญแพงนะครับ ครับ หลักล้านนะครับ เขาขายกันหลักล้านนะครับ ครับ เหรียญทองคำนะครับ เหรียญเงินก็เป็นหลักแสนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ คมไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรลง เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ